ละครพี่แอนนิดนึงที่คนก็ยังรอลุ้นอยู่ไงว่าจะจับคู่แมทอะ
อ่า
มีติดต่อมาบ้างไหม
แล้วพี่คิดว่าไงครับ
อยากให้เล่น
ปลายปีปลายปีรู้เลย
แสดงว่า
พี่เขาเปิดกล้องปลายปีหรือเปล่านะ
คือตอนนี้เหมือนแฟนแฟนแฟนอะรอแบบรอติดตามเลยพอมีข่าวมาแล้วเหมือนเขาตื่นเต้นกันใหญ่กับโปรเจกต์นี้
ก็ขอบคุณที่ติดตามแต่ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะครับผมก็เล่นกับพี่ๆไปงั้นแหละหมายถึงว่า คือผมเอาตรงๆนะที่ผมตอบเงี้ย
ที่เมื่อกี้ไม่รีบอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ก็เลยบอกไงว่าเดี๋ยวปลายปีก็รู้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
พี่แอนจีบไหมพี่แอนจีบไม่ตอบไม่ให้ไม่ใช่โปรเจกต์เนี้ยแต่แบบที่ผ่านมาพี่แอนเคยจีบทักทามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย จริงๆผมเป็นฝ่ายจีบเขาก่อน เรื่องจริง
เออ
ณร้านตัดผมแห่งหนึ่ง
บอกเขาว่า บอกพี่แอนว่า
คือผมมาอยู่ๆก็พูดกับพี่ที่ตัดผมให้ประจำว่าเนี่ยพี่ผมอยากทำงานละครกับพี่แอน ซึ่งพี่แอนน่ะ ทำสีอยู่โต๊ะข้างๆ <laughs> เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่รู้
พูดลอยๆพูดลอยๆให้เขาได้ยิน
เออ
ไม่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเขา
อ๋อแล้วพี่แอนหันมา
แล้วคือพูดด้วยความแบบ ด้วยความจริงใจสุดๆแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋อหรือว่าเด็กคนนี้รู้นะว่าฉันนั่งอยู่ข้างๆแบบตอนที่มาคุยกันตอนงานพี่แป้งทีหลังอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
ก็คือเขาก็ถามว่าวันนั้นรู้ใช่ไหมว่าพี่นั่งอยู่เลยอวยบอกว่าเอาตรงๆนะไม่รู้
อ่ะก็รอลุ้นรอลุ้น
<laughs> ใช่ ครับ
โอเคถ่ายรูป
ค่ะ
อ่ะต่อต่อก็